รู้ไหมครับ นกยูงสวยๆที่เราเห็นเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ หลายคนเข้าใจผิดว่านกยูงตัวเมียไม่มีหาง แต่จริงๆแล้วมีนะครับ แค่สั้นกว่าตัวผู้เยอะเลย เมื่อก่อนผมก็คิดว่านกยูงรำแพนหางเพื่อโชว์สาวอย่างเดียว แต่ที่จริงแล้วมันการสื่อสารด้วย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าลวดลายบนหางช่วยดึงดูดเพศตรงข้าม และยังใช้ขู่ศัตรูได้ด้วยนะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมนกยูงถึงเดินได้สง่างามขนาดนั้น เคล็ดลับอยู่ที่พวกมันมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงมากๆ สามารถวิ่งหนีอันตรายได้เร็วสุดๆ นกยูงบินได้หรอ เพื่อนผมเคยถาม ผมก็ตอบไปว่า บินได้สิ แต่ไม่เก่งเท่าไหร่ ชอบเดินมากกว่า สรุปแล้วนกยูงไม่ได้มีดีแค่ความสวยงาม แต่ยังมีความสามารถและกลไกการป้องกันตัวที่น่าทึ่งอีกเพียบ คราวหน้าเจอนกยูงลองสังเกตดีๆ แล้วจะรู้ว่ามันฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ